Happy birthday Happy birthday
มาเมกิลี ตอนนี้เดินที่กับเบล ยาชูซีชู
ยัก ยักยัก ยา ถ่ายไปให้ป้าดูอ่ะ
วันนี้คือวันอะไรเหรอนาวา
วันเกิดพี่ภู
เหรอ ภูมิเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่เก้าสิงหา
ตอนนี้อายุครบกี่ขวบแล้ว
แปดขวบแล้ว
ไม่ใช่เจ็ดเหรอ ลุงว่าหน้าเจ็ดแน่ๆลุงว่าหน้าเจ็ดแน่ๆติดลบแล้วติดลบแล้ว
นี่ไง
เราดูที่ว่าใครจะกินสะอาดกว่ากัน
มันติดลบรอบที่หนึ่งเหรอ
<laughs>
ถ้ารอบที่สามก็คือโดนไม่
โอเค
มันจะส่งแสง
อ่ะ
มันเป็นอะไร
อ่ะร้องเลยลูกร้อง Happy Birthday
ร้องไห้
แม่
Happy มีความสุขจริงคะเนี่ย
Happy birthday Happy
Happy birthday
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ไหนอ่ะ แม่ไม่เป็นไรอ่ะ Happy birthday to
Day to you
อาเปา
เออ
พี่ภูมิจองอยู่นะเป็นเด็กดีสุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ เออ
เอาเลย
ไม่ต้องเป่าเราอะ
ต่อไปตาหนู
วันเกิดพี่พรมหน่อย
โอ้ยพรโอ้ยพรวันเกิดพี่ภูมิทีที่ เอามา
สุขสันต์วันเกิดพี่ภูมิ
จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีดิ คุยกับ คุยกับ อามินดีดีนะ
อ่า
อันนี้ใครบีบมา
คุยกับพี่ภูมิหรือยัง
อ้าวโอเค
เอาครับภูมิเพลิน
อาภูมิ ภูมิขอให้ภูมิเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง
ถือว่าแข็งแรงนะพี่จับมา
เชื่อฟัง เชื่อฟัง
เออจับ
แม่เชื่อฟังลุงเชื่อฟังป้า
นี่น่ะ
แล้วก็คอยดูแลน้องๆด้วยนะโอเคไหม
นี่ นั่นจับมา
Happy birthday to you. Happy birthday. โอ้
ไม่หน่อยอยาก
อ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มองเค้ก ดิ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าแล้ว
เป่าเอ๊ะ
เป่าให้ดับดิเป่าให้ดับเป่าให้ดับ ยังไม่ดับยังไม่ดับ
เอ้
ดับยัง
ยมัน
เอายังไม่ดับเลย
เอ้ ยดูแต่
ยังไม่ดับอีกแล้ว อ่ะ
เอ้ย
ดับยังดับยัง เดี๋ยว ดับยัง
นี่
ยังไม่ดับเลย ดับยังไม่ดับ ยังไม่ดับเลย ยังไม่ดับเลยดับยังดับยัง ดับยังว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังไม่ดับ
อันไหนยิ้มหวานทีนึง ยิ้มหวานทีนึงหนึ่งว้าย
มาแล้วมาแล้ว เป่าแล้วเป่าแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
เป่าแล้ว อ้า ดับแล้วเย้
มายัง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ๊ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว เอ้ย
โอ๊ยมายังไม่ดับ โอ๊ยอย่าไฟไหม้ปาก โอ๊ยอย่าไฟไหม้
เย้ตบมือตบมือเย
เย้
้
ดับแล้ว ตายแล้วใครจะกินเนี่ย
อ่ะยิ้มหวานให้ทีนึง
ลายเป็นยวง